การคุกคามและการล่วงละเมิดทางเพศ อาจเกิดขึ้นได้เมื่อมีการใช้ตำแหน่ง การงาน และอำนาจ เพื่อจุดประสงค์ทางเพศกับบุคคลอื่น ซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ และส่งผลกระทบต่อทุกคน โดยไม่คำนึงถึงอายุ เพศ เชื้อชาติ และสถานะทางสังคม เมื่อไหร่ก็ตามที่การกระทำหรือคำพูดของบางคนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ จงพูดออกมา การพูดออกมาอาจจะยาก แต่มันช่วยรักษาขอบเขตและการเคารพกันในที่ทำงานได้ การกำหนดขอบเขตของเราช่วยป้องกันเราจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ตั้งแต่ต้น มาใช้เสียงและพลังของเรา เพื่อสร้างโลกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน